เฮ้ยเคยมามานี่ฤทธิชัย คลิปนี้มันสนุกสุดเวอร์ดูแล้วฟินแน่ไม่ต้องไปเถอะพากินพามันพาเที่ยวสนุก
คิดก่อนลำไป
เฮ้ย
เขากำลังไปแลกเงินมาให้หมอลำ
เป็นคิด
เอาลำเพลิน
กับ
ต้น
ลำเพลินลำเพลินลำเพลิน
หมอแคนอยู่เลย อ่า
อืม
และแผนก็ดีใจเจ้านะรับข่าวนะสันสี
โอ้นี่ครับพระเอก
และจากว่านาลีใด
หมอลำเรื่องต่อกลแต่สมัยตะกี้ครับ
เอ้ยส่งมา นอหา อาย และแผนได้บายเอาได้จอบอขึ้นมาอ่าน
เพชรดอนโอง
สารเอ้ยสารนี้เขียนจะแค่หังห้องเฮียนฟ้าตองฟากไม่ไฟเขาชนไก่อยู่เดินบ้านพระนางน้องเป็นผู้เขียน พี่แผนเอ้ยละวันที่ลาคาดเคลื่อนก็เดินที่จากเลิกกันมา แล้วพอสาวโสกาคิดทำคดีน้ำอาย และสานี้เขียนถึงพี่ขุนแผนเลิกภาพพี่รักอยู่ในโลกนี้มีพี่ละผู้เดียว
ลำดีเนาะ
พี่แผนเอ้ยเจ้าผู้เว้าโลภเปรียวไอ้โลภเปรียวก็จะพวกเจ้าที่ละที่คม
อุ้ย โอ้ลำเพลินโบราณเนี่ย
และเจ้าผู้ล้มบ่มีฝน เอ้ยผัดคน จนเต ลม และเจ้าผู้ล้มพันต้องที่ต้องแก่แว่เขาตาสังบ่มายองยื้อยามน้องวัดแน่นอง และตัวให้นั่งข้อหมอที่กอดเขาที่เหลียวทาง
สั้นสั้นสั้น
และเป็นอย่างน้อและคือบ่มาขึ้นยามนาง เอ้ยว่าแน่นอ บ่ละพ้น โก แล้วเดี๋ยวนี้นางสู้ไข่หนาวในไหนคือทอดพี่แพงเอ๋ย แล้วเดี๋ยวนี้นางสู้ไข่หนาวในไหนคือทอดพี่อันว่าชีวิตน้องที่ตายทิ่มว่าอีหลี
ก่อนจีบสาวผมเนี่ย
แล้วท่านเป็นบ่มือนี่ก็หากว่าก็บุญหลาย พี่แผนเอ้ยแล้วใจจะกินไม่เล่าทอง เอ้ยให้พี่มา
เฮ้ยเอาไปน้ำบ่นี่
เนื้อยาม
ฮะ
เอาไปน้ำบ่นี่
น้อง
เอาไปเหรอครับ
โอ้ยถ่ายบ่ทันเลยเว้ย
อยากไฟท้ายไปอยู่ ให้เราส่งให้
เงี้ยวบัดนี้ครับบัดนี้จะไปหานางแล้วท้องแล้วบัดนี้ครับ เฮ้
อันนี้
เฮ้
รบกวนเจ้าบ้านเพิ่นเจ้าบ้านเพิ่นกิน
ไปไป โอ้ไปได้เลย เดี๋ยวส่งไปให้บ้านอยู่บ้าง
เออ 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 เอาบัดนี้จังหวะโยนมาดิครับ ขุนแผนจะได้ไปหานางแล้วท้องพี่น้อง
เอาแม่คุณแหวนอ่ะ
แน่น้องสาวผู้เราผู้คำนาง
เฮ้ เฮ้
คำนางเลิกพระไปผู้ชายชนลอยลองไปตามคลองแม่น้ำสามมือสี่คืนเรือพอคืนลอยลองลอยไหลคุณแผ่นไปน้ำเลือดเรือเมาเอาคืน
เฮ้ เฮ้ เฮ้
วันคืนมือที่นอนในน้ำดันวันคืนมือที่นอนในน้ำดัน
เฮ้
น้ำดันมีหมูป่าผู้จืนเต็นที่เด่นและถึงข้าแขนคุณแผ่นตามที่ชมป่าพาจืนฟังที่เรือพาคืนที่ลงพื้นแผ่นใส
เฮ้
จอดพักไว้สากวนดาวาจอดพักไว้สากวนดาวาคุณแผ่นผ้าเมื่อไปที่ลองเรือในน้ำที่ลองเรือในน้ำ
เออ เออเอา เบิ้งวาดฟ้อนคุณแผนพี่น้อง เอ๊ะ
ว่าได้จ้าพี่
เอ๊ะ
ว่าดิ
อ้าวดีเลยครับ
เด้น้องสาวผู้ละผู้กำนางกำนางมาแล้วบ่เอาเดามันไว้บ่เอาในมันหวานลูกสาวไผ่สาละนอขี่ขาดบ่มีได้เหตุแล้ว
เออ
มาแล้วมาแล้วคนดีลูกเศรษฐีที่มาแล้วไม่อยาก
เออ เออ
คนเอาของมาแจกจ่ายคนเอาที่ของละมาแจกจ่ายอย่างสบายเชิญตอนนี้ทุกคน
เจ้า เจ้า เออ
แนะนำตัวเองจักหน่อยผมนายทองย้อยนามสกุลจอมพล
เออ
นามสกุลจอมพล
เออ
หัวใจของคนยากคนจนแม่เฒ่าบ่สนที่สนะบ่น้าแม่
เออ
จริงใจแท้จังนาเวียนมาแวะ มาแวะจังนาแวะมาใหม่มาใหม่จะมาใหม่ลูกสาวแม่คือสวยบ่หายบอกพ่อเขาบัดหลม
เอ๊ะ
ส่วนผมเอาเองไว้โลด
เออ
เอาผมไว้โลดผมมีโฉนดที่ดินหลายใบ
เออ เออ
ฟาร์มหมูฟาร์มงัวฟาร์มไก่ ฟาร์มหมูฟาร์มงัวฟาร์มไก่สวนผลไม้ลากไว้ผลมี
เจ้า
ขนุนทุเรียนลังสาดขายได้หลายบาทของหลวงตาสี
เจ้า เฮ้
นับเงินจนเมื่อยมือแต่ละทีอยากได้ลูกเขยคนนี้ อยากได้ลูกเขยเศรษฐีเอาอย่างผมนี้นายต้องย้อยจมพลเป็นคนกล้าลงทุนนุ่นใหญ่เป็นคนกล้าลงทุนนุ่นใหญ่ถ้าเป็ดไก่ก็ยังใส่เกลือแก้วตกหุ่มห่อทองเพื่อนเก่าห้องให้ดูอยู่ใส่งัวก็ไปไถนาใส่ท้องคำที
เออ เออ เอ้ย
สาวเกสนใจไหมล่ะสาวเกสนใจไหมล่ะจะได้น้องมาเป็นเจ้าของหัวใจ จะให้หมดรถฟืนรถไฟ ให้หมดรถฟืนรถไฟรถเล็กรถแต่ได้ห้อยขายเป็นพวง มีดินกว้างอายุตยานห้อยยานมีดินกว้างอายุตยานห้อยยานวัดตันเดือหากเป็นคือตินบ้านสถานห้องพักสงฆ์เห็นของน้องเขาเรียกว่าอารามเห็นของน้องเขาเรียกว่าอารามแม่เฒ่าสร้างบ่ท่านกลับไปเบิ่งเอาเศร้าใดเบิ่งเอาเศร้าใด
เด้อ ครูบาอาจารย์ครับพี่น้องครับมาพอกันใหม่ๆครับ เออ
เออ
เออสุดยอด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 ครับ
หมอแอนเหี้ยแตกเลย
สุดยอดครับ หมอลำช้างกับหมอแคนหนูครับสุดยอดครับโอ้ครับครับครับโอ
เอาจานไปจานไป้
โอ
ทิป้ครับทิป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 ครับ
ครับขอบคุณพ่อเดียวครับ เออครับครับครับโอ้ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมมาพอกันไหมพอกันเทื่อเดียวครับ นี่บ่ได้พอกันโดนเติบแล้วพี่น้อง ครับครับครับ
โอ้ยอันนี้กัน
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
บ่เคยว่าตั้งเทียดิเนี่ย
ครับครับโอ
ได้เลย้
สุดยอดสุดยอด
บ่ บ่ได้ออกช่วงกับบ่ห้องบ่ฮู้
ส่งไปให้ไทยกับหมอลำไทยกับบ้านยิ้วไผก่อน
ตะกี้อัดแผ่นครับ อัดแผ่นอัดแผ่น
โอ้แต่นั่นบ่สันน่ะ
คุณสั่งคุณแผน
ไอ้สันไอ้สันฝากให้หายไปไอ้สันเนี่ย
โอเคครับโอเคครับ
สันบ้านยิ้วเนาะ
สันบันอยู่
ครับสุดยอดสุดยอดทั้งสองท่านครับสุดยอดครับบรมครูครับ
สันบ้านยิ้วครับผม